รวมผลิตภัณฑ์เข้าด้วยกันเพื่อสร้างชุดคอมโบ สร้างชุดคอมโบโดยใช้อาหารหลักและไอเทมจากหมวดหมู่อื่นเช่นเครื่องดื่มเครื่องเคียงหรือของหวานคุณยังสามารถรวมผลิตภัณฑ์ขายดีกับผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ ที่หน้าการบริหารเมนูเลือกเพิ่มใหม่ และคลิกไอเทม เริ่มอัปโหลดรูปชุดคอมโบ คลิกอัปโหลดรูปอาหาร และเลือกรูปจากอุปกรณ์ของคุณ ครอปรูปโดยให้ตำแหน่งของไอเทมอยู่ตรงกลาง คลิกบันทึกเมื่อเสร็จสิ้น ต่อไปพิมพ์ชื่อชุดคอมโบและคำอธิบายในภาษาหลักและรอง เลือกหมวดหมู่ที่เหมาะกับชุดคอมโบที่สุด เลือกหนึ่งตัวเลือกหรือมากกว่าที่ใช้กับไอเทมนี้ ต่อไปใส่ราคาชุดคอมโบ ถ้าชุดคอมโบมีตัวเลือกรายการเสริมเช่นของหวานคุณอาจเพิ่มกลุ่มตัวเลือกกับชุดคอมโบ ถ้าคุณมีกลุ่มตัวเลือกอยู่แล้วเลือกกลุ่มตัวเลือกที่ต้องการจาก list ถ้าคุณต้องการสร้างกลุ่มตัวเลือกใหม่คลิก สร้างกลุ่มตัวเลือก พิมพ์ชื่อกลุ่มตัวเลือกในภาษาหลักและภาษารอง เลือกจำนวนตัวเลือกขั้นต่ำที่ลูกค้าเลือกได้ถ้าตัวเลือกเป็นทางเลือกเลือก ศูนย์ ถ้าตัวเลือกนี้จำเป็นต้องเลือกเลือก หนึ่ง จำนวนสูงสุดหมายถึงจำนวนตัวเลือกสูงสุดที่ลูกค้าเลือกได้สิ่งนี้สามารถแก้ไขได้เมื่อคุณกรอกตัวเลือกเสร็จแล้ว ใส่ชื่อตัวเลือกในภาษาหลักและภาษารองหรือเลือกจาก list ถ้าจำเป็นใส่ราคาของตัวเลือกใหม่หรือปล่อยไว้ที่ศูนย์ คลิกเพิ่มตัวเลือกเพื่อเพิ่มตัวเลือก ถ้าคุณพร้อมส่งการสร้างชุดคอมโบเพื่อให้รีวิวคลิก เผยแพร่ ถ้าคุณยังไม่พร้อมใช้การเปลี่ยนแปลงคลิก บันทึกเป็นแบบร่าง สำหรับทุกการอัปเดตราคาคุณจะต้องส่งรูปที่ชัดเจนของเมนูในร้านรูปต้องมีราคาไอเทมด้วย สำหรับการใช้ซ้ำรูปเมนูที่อัปโหลดก่อนหน้าเลือก เลือกเมนูทานที่ร้านที่อัปโหลดมาก่อน เลือกรูปและกดส่ง สำหรับการอัปโหลดรูปเมนูใหม่คลิก อัปโหลดเมนูทานที่ร้านใหม่ คลิก อัปโหลด และส่งรูปเมนูจากอุปกรณ์ของคุณ ชุดคอมโบถูกส่งให้รีวิวสำเร็จ